อยากได้ที่หาผลปีศาจจังเลย อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate หกขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ปีกจังเลยอ่ะ อ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Reaper X Shop ขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น ลิงก์เว็บใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ย ซื้อของไปแล้วอ่ะ แต่อยากได้ Robux เพิ่มทำยังไงดี ขอแนะนำแบร์ช็อป Robux rate หกขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้น ทั้งยังมีปีศาจและ game pass ที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย หากคุณไม่อยากฟาร์ม ที่นี่ก็มีบริการรับฟาร์ม ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ
Believe the time is always forever, and I always be here. Believe.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่ผมแอลนะครับ ในเกม Roblox แบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits ครับผม โอเค ก็คือมีเม้นสามเม้นนะครับ บอกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็คือนานๆทีอ่ะจะมีคนเม้นซ้ำกันแบบให้ทำอะไรสักสามคน ก็ผมก็ไม่ได้จะทำเป็นสิบอันดับนะ แต่ว่า จะมาพูดถึงเรื่องเครื่องแต่งกายมั่ง ในเกม Blox Fruits นี่แหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมแทบไม่เคยยุ่งกับเครื่องแต่งกายในเกมนี้เลย แทบไม่เคยทำคลิปเลยครับ จริงๆ ว่าแต่แทบเลยดีกว่า ไม่เคยแบบ รีวิวเครื่องแต่งกายอะไรในเกมนี้สักอย่างเลย นะครับ ก็พอดีมีคนขอมาผมเห็นมาตั้งแต่เมื่อวานละ นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้จะไป อ่าจัดสิบอันดับนะ ผมจะให้ดูนะครับว่าในรหัสเนี้ยมันมี อะไรบ้างนะครับที่เป็นเครื่องแต่งกายนะครับ ผมไม่รู้ว่ารหัสนี้มีครบเปล่านะ เพราะมันเป็นรหัสของเพื่อนนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของ Black Spikey Coat กัน อันนี้นะครับได้จากเบลิมี่ นะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ จะเจอเนิร์ดนะครับ แล้วก็เช็คครับว่าที่เราใส่อยู่เนี่ย มันบวกอะไรบ้างครับ นี่นะครับ บวก เจ็ดจุดห้า more damage นะครับ ก็คือบวกทุกอย่างก็คือเป็นปืน เป็นดาบ เป็นหมัดนะครับ แล้วก็บวก energy สองร้อย บวก heal สองร้อยนะครับ เลือดสองร้อย energy สองร้อยนะครับ อันนี้คือ ผ้าคลุมของเบลิมี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู ต่อไป แล้วที่ผมจะเรียงไปเลยนะครับ เรียงไปเลยจากบนไปล่างนะครับ ชอปป้านะครับ อันนี้เป็นหมวกของชอปเปอร์นั่นเอง นะครับ โอ้ มันติดผ้าคลุมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาผ้าคลุมออกก่อน โอเคไหม แป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวเอาผ้าคลุมออกก่อน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยว checkpoint ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฆ่าตัวตายแล้วเดี๋ยวมันไปเกิดตรงนู้นขี้เกียจเดินมาละ อ่ะโอเคเอาผ้าคลุมออกแล้ว ฆ่าตัวตายผ้าคลุมก็จะหายไป โอ้ไม่สบายอะ อ่ะ <laughs> ผ้าคลุมหายไปแล้ว แต่มันยังมีนี่อยู่อะ มีหูกระต่ายอยู่ไม่เป็นไรครับ นี่นะหมวกช็อปเปอร์นะครับได้จากการตี อ่าเจ้าทะเล ใช่ป่าวะ ใช่แหละเนาะ บางอันผมจำไม่ได้นะเพราะผมไม่ค่อยได้สนใจเรื่องไอ้พวกเครื่องแต่งกายเท่าไหร่นะขออภัยจริงๆใครรู้อะไรหรือผมผิดพลาดอะไรเม้นไว้เลยนะครับ อันนี้เนี่ย บวกพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ blox fruit นะครับก็คือ ผลปีศาจตีอะไรขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown เร็วขึ้นนะครับผลปีศาจนะครับ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถกันผลปีศาจได้นะก็คือสมมติว่าผลปีศาจอ่ะเขาตีเรามาแปดร้อยแล้วกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะลดลงนะครับเหลือประมาณเจ็ดร้อย กว่า ประมาณนี้อืมมาแบบ หกร้อยกว่าๆไม่รู้อ่ะเออไปนั่งคิดกันนะ นะครับโอเคครับเพื่อให้เป็นการไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดู ต่อไปกันเลย นะครับจะเป็น โค้ดนะครับ นี่นะครับเป็นโค้ดจาก ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นของแกนไลน์นะครับที่ตีตรงเกาะ ทหารเรือเปล่าวะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ครับน่าจะใช่อาจจะเราดูนะครับว่ามัน ทำอะไรได้บ้าง บวกพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าหมัด melee นะครับแล้วก็บวก energy สองร้อยนะครับก็คือโคตรกาก โคตรกากครับผมอันเนี้ยมันเป็นของแรงเองเนาะ โอเคครับเรามาดูในส่วนของ Dark Coat กันนะครับก็คือผ้าคลุมหนวดดำนะครับ อันนี้นี่น่าจะดี โอ้บั๊กอีกแล้ว คือมันต้องถอดก่อนอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวถอดก่อน อ่ะถอดแล้ว เราเอาโค้ดเก็บแล้วเอา Dark Coat มาแทน นี่นะผ้าคลุมหนวดดำเอ้ย ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ผ้าคลุมหนวดดำป่าวะ Dark Coat ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ ไม่รู้อะน่าจะใช่แหละ โอเคครับดู อันนี้ถือว่าดีนะครับนี่นะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผลปีศาจนะครับอันนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้ผลปีศาจมากๆเพราะว่าผลปีศาจของคุณจะแรงขึ้นนะครับ ผลปีศาจของคุณจะแรงขึ้นนะลองดิ ลองลองลองอ่ะนะลองแบบถอด ถอด ปุ๊บ ร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดอ่ะใส่ รอก่อนรอก่อน ร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดปุ๊บ ร้อยแปดสิบสองจุดห้าครับผม ถ้าผลปีศาจเนี่ยมันก็จะสามารถแรงได้มากกว่านี้นะครับ ผ้าคลุมนี้เหมาะสำหรับคนใช้ผลปีศาจนะครับ มันบวก energy กับบวกอันนั้นเยอะมากอะ heal กับ energy อะบวกอย่างละเจ็ดร้อยอะ เจ็ดร้อยป่ะ เจ็ดร้อยป่ะอ๋อหกร้อยครับหกร้อยหกร้อยคือมันเยอะมากเลยนะเว้ย จริงๆมันเยอะมากครับอันนี้ผมแนะนำนะครับใส่คู่กับผลปีศาจนะ perfect มาก ผ้าคลุมหนวดดำนะครับโอเคเดี๋ยวถอดก่อน โอเคต่อไปนะครับ เป็น Marine cap นะครับ นี่นะครับ อันนี้หาจากไหน อันนี้ผมจำไม่ได้ครับว่าหาจากไหน ที่ผมจำไม่ได้นะครับอาจเรามาดูกันดีกว่าว่ามันบวกอะไรบ้างนะ บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดาบกับปืนแล้วก็ cooldown ลดลงนะครับ skill ดาบกับปืนโอเค แค่นี้นะ ไม่ไม่มีเลยเลย โอเคเก็บไป ต่อไปเป็น pink coat นะครับ pink coat เป็นผ้าคลุมของโดฟลามิงโกในโลกเก่านะครับ นี่นะครับอ่ะบวกอะไรมั่งเรามาดูกัน สิบเปอร์เซ็นต์ damage ปืนนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดสองร้อยนะครับโอ้โหโคตรไร้ประโยชน์ ปืนไม่ค่อยมีใครเล่นนะเป็นเลยไร้ประโยชน์ อ่ะต่อไปเป็น Swan Glasses นะครับเป็นแว่นของโดฟลามิงโกที่โลกใหม่นะครับแว่นนี้ค่อนข้างดีนะ แว่นนี้ค่อนข้างดีนะครับ เอาเอายังไม่ทันอ่านเลย แว่นนี้นะครับบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งเร็วนะครับแล้วก็บวกพลังทุกอย่างนะ แปดเปอร์เซ็นต์ การโจมตีทุกอย่าง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ cooldown ทุกอย่างนะครับที่เป็นการโจมตีนะครับแล้วก็ป้องกัน แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกการโจมตีครับ เลือดเพิ่มเลือดสองร้อยห้าสิบเพิ่มมา energy สองร้อยห้าสิบ เออเนี่ย ค่อนข้างดี ใส่คู่กับไอเนี่ย ใส่คู่กับดูดิอันนี้คือวิ่งอย่างเงี้ยถ้าถอด ปุ๊บ มันจะวิ่งช้า ใส่ปุ๊บวิ่งเร็วขึ้นครับเห็นไหมแล้วแบบกดไอ้นี่ทีปุ๊บโอ้มันจะจะเร็วมากครับ เห็นไหม The Fat The Fat โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูของต่อไปกัน เป็น Swordman Hat นะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะบวกดาบหนึ่งร้อย นี่ บวกดาบหนึ่งร้อยปะ อ่าไม่ใช่บวกดาบสิบเปอร์เซ็นต์ครับไม่ใช่หนึ่งร้อย บวกดาบสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค โทโมเอะลิง อันนี้จำไม่ได้บวกอะไรบ้างอันนี้เป็นของชิ้นแรกนะครับที่ผมใส่ในเกมนี้เลย บวก สิบเปอร์เซ็นต์ damage ผลปีศาจนะครับแค่นี้เหรอ เหี้ยโคตรกากเลย เมื่อก่อนผมใช้มันดีมากเลยนะเว้ยหรือว่าหรือว่าเมื่อก่อนผมไม่รู้ความสามารถแล้วมันเลยดี Top Hat Top Hat อันนี้ผมอ๋อหมวกซาโบ หมวกซาโบ อืมได้จากไหนวะ ได้จากไหนไม่รู้อ่ะ ผมจำไม่ได้ว่ะ เมื่อกี้ผมพยายามนั่งคิดอยู่ บวก สามเปอร์เซ็นต์ อ่า ค่าโจมตีหมัด แล้วก็ cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการโจมตี แล้วก็กันดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันตีเรามาเนี่ย ตี ตีดาบใส่เราเนี่ย แล้วก็จะลด damage ลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า อูซบ hat อันนี้แน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่าอูซบยังไงก็บวกค่าปืน จริงๆ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปืนนะ เพิ่ม damage เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ลด cooldown skill ปืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ก็แน่นอนอ่ะ อูซบมันต้องเป็นปืนอยู่แล้ว zebra cap หมวกลอนะครับ ได้จากการฆ่าลอนั่นเอง อันนี้บวกดาบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง จำไม่ได้ อ๋อ ไม่ใช่ บวกดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผลปีศาจ cooldown เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก energy ห้าร้อย บวกเลือด หนึ่งร้อย นะครับ คือมันมีอะไรขาดไปไหมวะ อ่าอ่านี่ไง ว่าแล้วมีอะไรขาดไป Warrior Helmet นะครับ อันนี้ได้จากการช่วยคนออกจากคุกนะครับ ก็คือภารกิจตัวเนี้ยนะครับ อ้าว ใส่ไม่ได้ ผมใส่หมวกรออยู่ แม่งเอ้ย เดี๋ยวจะถอดหมวกรอกัน อืม ถอดแล้ว ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ อันนี้จำอะไร อันนี้ผมจำไม่ได้บวกอะไรมั่ง อันนี้นะบวก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ damage melee แล้วก็ sword นะครับ แล้วก็ลด cooldown skill นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ melee แล้วก็ sword เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าถามว่า พี่ครับผมเล่นสายดาบนี่ผมควรเอาอะไรไปครับ สายดาบเหรอผมแนะนำอันนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมแล้ว อันนี้มันบวกอะไรบ้างนะ เอ้ยเดี๋ยวนั่นมัน โอ้ bug อีกแล้ว ไม่ได้ bug หรอก ผมลืมถอด อืม ถอดแล้ว เอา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 อันนี้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ดาบ อืม อันนี้เหรอสำหรับสายดาบ ผมไม่ค่อยแนะนำนะ ถึงมันจะบวกค่าดาบก็เถอะ บวกค่าดาบก็จริง แต่ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ ถ้าเล่นดาบเนี่ยผมแนะนำเป็นแว่นตาเดินฟามิงโก้ดีกว่าครับ เนี่ยอันเนี้ย โอ้ยอย่าลืมถอดหมวกอีกแล้ว ลืมถอดหมวกอีกแล้ว เออ ถอดแล้ว ถ้าดาบเนี่ยผมแนะนำเป็นแว่นโดโลฟามิงโก้นะ เนี่ย เพิ่มวิ่งเร็ว แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับ แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ทุกอย่าง แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม cooldown ไม่ใช่เพิ่ม ลด cooldown skill แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ป้องกัน damage ที่ได้มา แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Energy สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เลือดสองร้อยห้าสิบ โอ้ วันนี้เป็นไรมาพูดแบบเร็วๆไปหน่อย เนี่ยครับผมแนะนำแบบนี้ แต่จริงๆอันเนี้ยมันใช้ได้ทุกอย่างเลยนะ อืม จริงๆครับ แต่ถ้าแบบยังไงก็ ถ้าคิดว่าแบบใช้อะไรเดียจะพูดยังไงเดีย คือมันแบบค่ากลางๆครับ อันเนี้ย แต่ถ้าอยากให้ดาบแรงก็ใช้ อ่าหมวกของรอได้นะ แต่ส่วนตัวผมใช้ใช้อันนี้ครับ แว่นตานะครับ ก็คือแบบค่ามันดูกลางๆดีเข้าใจไหม ได้วิ่งเร็วด้วย เหมาะสำหรับที่แบบคนที่ไม่ใช่เป็นเผ่ามิงอ่ะ เพิ่มวิ่งเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีนะ มันดีนะผมว่ามันดี คือเอาไว้วิ่งหนีได้ คอมโบกับไอเนี่ย อะไรนะ เผ่ามนุษย์เงือกอะที่มันเป็นแบบเพิ่มค่าป้องกันอะแล้วก็ใช้หมวกเนี่ยวิ่งเร็วอีกอะก็คือมันค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้นะครับ อันคนอื่นผมไม่รู้อันนี้สำหรับผมนะครับ ถ้าผมมาใช้อันนี้นะ ผมก็จะใช้เป็นผ้าคลุมดำ Dark Coat นะครับ ผมจะใช้เป็น Dark Coat นะครับทำไมถึง Dark Coat ใช่ไหม มันบวกไอ้นี่สูงครับ มันบวก Energy กับเลือดสูงมาก แต่ว่าอันนี้มันเพิ่ม damage Blox Fruits ใช่ปะล่ะ อันนี้ผมไม่สนใจอยู่แล้วครับ ผมสนใจแค่แบบ heal กับ Energy มันเพิ่มสูง แค่นั้นเลย จริงๆครับ แค่นั้นเลย แต่เอาจริงๆ ดาบก็ไม่แย่นะ ไอเนี่ย หมวกหมวกลอก็ไม่แย่นะครับ หมวกลอก็ไม่แย่นะ โอ้ ลืมถอดอีกแก <sighs> มีใครเป็นเหมือนผมไหม แบบ โอ้ ลืมถอดตลอดเลยอะหมวกลอ ลืมและบวกอะไรบ้างนะ บวกดาบกับอะไรนะอ้าวยังไม่ได้ใส่ บวกดาบแล้วก็ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดปีศาจบวก energy ห้าร้อยกับเลือดหนึ่งร้อยอันนี้ผมว่ามันมันบวกเลือดน้อยไปอะแต่มันเพิ่มค่าดาบแรงขึ้นใช่ป่ะ อันนี้เป็นแบบเพิ่ม damage ดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ ถ้าเราใช้แว่นอะบวก แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ cooldown มันจะแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง มันก็ไม่มีอะไรที่แบบ โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก มีนี้ดีอันนี้ก็ต้องเสีย อันนู้นเสียอันนี้ก็ต้องดีครับ ถ้าเกิดจะให้ perfect ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เนาะนะครับ ก็ลองไปคิดแล้วก็ลองไปวิเคราะห์เองนะครับว่าควรใช้อะไรนะครับ ผมบอกคร่าวๆสไตล์ของผมนะครับ ก็คือผมก็สนใจอยู่แล้วไอ้พวกชุดอะไรพวกแบบชุดของเครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้หรอกนะผมใส่ตามภาษาเอาความเท่ด้วยซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับ ใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเครื่องชุดแต่งกายครับ อยากจะแนะนำหรือผมขาดของอะไรไปนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลย
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.